ความรู้จริงๆไม่ใช่ไปฟังจากมหาบางคนนะครับมหาบางคน ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเก่งแต่แค่ แปลบาลีนะครับผมถามว่าถ้าว่ามีความรู้ละอายต่อบาปแล้วทำไมมีเรื่องทุกวันล่ะครับ ไปดูนะครับข่าวร้ายๆทั้งนั้นจบอะไรมาไปดูครับว่าจบอะไรมานะ เพราะฉะนั้น เราเป็นชาวพุทธนะครับเราต้องศึกษาคำสอนของพระศาสดาพิธีกงพิธีกรรมสลัดทิ้งไปเลยนะครับนะ เราปฏิบัติตัวง่ายๆโดยการถือศีลนะครับ เป็นชาวพุทธปฏิบัติตัวง่ายๆโดยการถือศีลนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งทำพิธีกรรมนั่งหลับตาเห็นผีเห็นเปรตเห็นนรกเห็นสวรรค์พอลืมตาขึ้นมาก็มันอยู่ในอาการเพ้อฝันบอกเห็นโน้นเห็นนี้พอบอกว่าเห็นโน้นเห็นนี่เห็นนั้นแปลว่าเออต้องทำบุญอย่างนั้นนะต้องสร้างไอ้นู้นนะสร้างไอ้นี้นะ เงินทองอีกแล้วนะครับนะอาจารย์ว่าไอ้สอนตรงสอนจริงนะหายากนะครับภิกษุที่สอนตรงสอนจริงๆสอนธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นหายากแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีเอาเสียเลยนะครับ ยังมียังมีหลงเหลือแต่ส่วนใหญ่นะครับภิกษุดีๆภิกษุในธรรมวินัยเขาจะอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำเขาจะไม่แสดงตัวเขาจะไม่ออกสื่อแล้ว เขาจะไม่โต้ตอบกับใครนะครับใครจะเอ่อว่าเขาดีเขาก็ดีใครจะให้ร้ายเขาก็รับฟังเขาจะไม่โต้ตอบนะครับนะแต่หากใครจะไปสนทนาธรรมกับเขาเขาก็คุยกับเรานั่นคือภิกษุในธรรมวินัย จังหวัดตรังรู้สึกว่ามีอยู่ที่นะครับใครอยู่จังหวัดตรังลองเข้าไปที่ โรงแรมเรือนครับชื่อว่าสังฆสถานทะเลธรรมไปดูนะครับนั่นเนี่ยผมว่าภิกษุแท้ๆนะ เงินทองไม่รับนะครับไม่รับทุกกรณีไม่มีแม้กระทั่งตู้บริจาคอาศัยแค่ปัจจัยสี่ฉันมังสวิรัติวันละมื้อนะครับที่จังหวัดตรังนี่ลองไปดูนะครับนั่นก็ยังมีอยู่นะครับนั่นเนี่ยพระที่เรากราบได้สนิทใจนะครับสาธุได้สนิทใจนะครับแต่สำหรับไอ้ไอ้เสือเหลืองไอ้พวกนี้ขอโทษนะครับ ไม่อยู่ในสายตาผมเลยนะครับใครว่าบาปผมรับเอง เดี๋ยวนี้ชาวบ้านถือศีลมากกว่าพระบางองค์ด้วยถูกต้องครับอันนี้ผมก็เคยพูดหลายครั้งนะครับ ศีลนะภิกษุยังรักษาไม่ได้เลย ชาวบ้านเมื่อเขารับศีลรับพรแล้วก็ก็ถือศีลอย่างเคร่งครัดเพราะเขากลัวบาปนะครับ เดี๋ยวมีคอมเมนต์อยู่ ความจริงที่อาจารย์เบียร์พูดท่านพุทธทาสก็เคยพูด ปัญญา นันทะก็เคยพูดพระอริยสงฆ์ เคยพูดไว้เยอะใช่ครับเพราะมีเมื่อก่อนมันมีพระดีๆเยอะแยะนะครับแต่มันไม่มีโลกของโซเชียลเลยเราไม่รู้ว่าพระองค์ไหนก็สอนดีสอนถูกส่วนมากจะออกทางวิทยุแล้วก็ทีวีน้อยนิดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็น่าเสียดายสมัยก่อนหลวงพ่อปัญญาท่านพุทธทาสเนี่ยก็ ยังมีพระดีอีกหลายรูปนะครับที่ว่าอยู่ตามป่าตามเขาตามที่ผมเคยเห็นผมเคยเห็นวัดหนึ่งแถวเชียงใหม่ แถวภาคเหนือนะครับ อืมติดป้ายว่า วัดนี้ไม่ต้อนรับพระที่รับเงินและทองไอ้พวกโมฆะบุรุษคือไม่ต้องมาเข้าวัดเขาถ้าไม่รักษาธรรมวินัยนะครับอันนั้นคือ คือพระในธรรมวินัยนะครับพระถ้าไม่รับเงินรับทองแล้วคือเขาจะไม่มีกิเลสและบางคนถามว่าอยู่อย่างไรพระไม่รับเงินรับทองยุคสมัยไหนแล้วนะครับนี่มันไม่ใช่ยุคพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนเลยครับเพราะศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนให้เราลดกิเลสเพื่อดับทุกข์และยุคพระพุทธเจ้าก็มีกิเลสเหมือนกันมีร้องไห้มีหัวเราะมีดีใจมีเสียใจมีโจรมีผู้ร้ายเหมือนกันนะครับอย่ามาอ้างยุคอ้างสมัยนะครับพระพุทธเจ้าบอกและคำสอนเป็นอากาลิโกนะครับไม่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คำไหนคำนั้นนะ พระยันตะก็ดีอันนี้ประชดหรือเปล่า <laughs> สีสีกาออน พระนิเออไม่ใช่สีกาออนพระนิกร พระนิกรออนปวีนานะครับ พระยันตานี่ก็มีเรื่องข่าวเรื่องชู้สาวด้วยนะครับในยุคนั้นที่ช่องเจ็ดไปทำข่าวผมจำได้นะครับผมท่านนะครับ <laughs> พระ พระอะไรพระพระยันตายันตานี่ครับคนปากพนังคนบ้านเกิดผมนี่เองนะ <laughs> อืม ครับเราก็ต้องมาศึกษากันต่อไปนะครับสำหรับภิกษุในประเทศไทยนะครับ ว่า ภิกษุคนไหนดีหรือไม่ดี เอ่อบางคนถามว่า ทำไมผมเรียกความว่าภิกษุนะครับคือเราให้เกียรติเขาจนเกินไปโดยเรียกเขาว่าพระ พระแปลว่าผู้ประเสริฐนะครับคือคนใจพระคนที่ ศีลสะอาดหมดจดอย่างเช่นพระโมคคัลลานะพระอานนท์พวกนี้ก็ศีลสะอาดหมดจดนะครับเราเรียกเขาได้ว่าพระเต็มปาก แต่ผู้ที่มาบวชพระพุทธเจ้าเรียกว่าภิกษุภิกษุแปลว่าลูกชาวบ้านมาขอบวชนะครับนะ เราไม่ได้เรียกว่าพระพระพุทธเจ้ายังเรียกว่าภิกษุเลยนะครับ พระดีพระดี อะไรพระดีอะไรดังส่งสีกาส่งสีกาไปดับ น่าจะหมายถึงก็มีการกลั่นแกล้งนะครับบางครั้งความหมายที่ท่านคอมเมนต์มาผมก็ไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าติเตียนพระนอกรีตไม่บาปใช่ไหมครับใช่ครับถูกต้อง พระพุทธเจ้าฝากไว้กับพุทธบริษัทสี่นะครับเราก็คืออุบาสกอุบาสิกาเมื่อเห็นพระเพลียงพล้ำแล้วเราก็สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้คือให้เราช่วยกันดูแลนะครับบางคนบอกว่าบาปไม่บาปครับถ้าใครบอกว่าบาปเดี๋ยวเอามาให้ผม ชั่งกิโลแล้วเอามาให้ผมผมรับเองทั้งหมด เฉพาะภิกษุนอกธรรมวินัยนะครับที่ทำผิดธรรมวินัย ฝืนพุทธบัญญัตินะครับเราว่ากล่าวตักเตือนได้ แต่พระดีเราไม่ต้องไปตักเตือนนะครับเรายกมือไหว้นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับเราแค่คิดเราก็บาปแล้วภิกษุที่อยู่ในศีลในธรรม แต่เมานะหนีเที่ยวผับ หนีเที่ยวผับก็ต้องนั่งกับผู้หญิงอยู่แล้วขากลับเมาชนชาวบ้านแล้วจะไม่รอพูดหรือครับจะไม่รอว่าหรือเห็นไหมข่าวเงียบแล้วเห็นไหม เจ้าอาวาสเชียงใหม่เงียบแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับพูดง่ายว่าพวกเขาก็มี backup ของเขาอยู่ข้างหลังนะนั่นแหละมันทำให้ชาวพุทธเรานี้เสื่อมศรัทธานะครับ พระยันตะอยู่เมืองกาญพื้นที่ผมเคยดูแลครับจะเมื่อก่อนอยู่อยู่เมืองกาญครับเป็นข่าวทางช่องเจ็ดสมัยนั้นนะครับ พระปฏิบัติดีถ้าเริ่มดังก็จะถูกสกัดโดยสีกาโอ้ครับก็มีการกลั่นแกล้งใช่ใช่ครับ ที่อำเภอปากพยูนมีเจ้าอาวาสคนหนึ่งเล่าผมฟังนะครับว่าพระปฏิบัติดีนะปฏิบัติดีว่าพระที่ไม่ดีก็ไม่ชอบกลั่นแกล้งครับโดยเอาเสื้อชั้นใน โยนเข้าไปในกุฏินะครับจนก็หาว่าพระนั้นพาผู้หญิงเข้ามาในห้องสุดท้ายพระรูปนั้นก็ไปผูกคอตายนะครับแต่ท่านก็ไม่น่าจะไปผูกคอตายเลยนะครับโดนแกล้งไงก็ต้องยอมนะ นะครับอันอันนี้ก็เคยเห็นมาบ่อยนะครับพระดีถูกกลั่นแกล้งผมนี่ถ้าเข้าไปบวชในวัดนะครับ เชื่อไหมครับไม่เกินหนึ่งเดือนน่าจะโดนตีตาย <laughs> ผมไม่ขวางทางหากินนะไม่ได้ปลุกเสกเรียกยันซัดน้ำมนต์ไม่ได้นะ เรียอะไรเงินชาวบ้านไม่ได้นะธรรมะของพระพุทธเจ้าขายไม่ได้นะท่านทำอย่างนี้ผิดนะ รับรองว่าไม่นานนะครับ <laughs> แล้วหาศพผมไม่เจอด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้ผิดโลกวัชชะเยอะ ใช่ครับใช่ครับเนี่ยเราช่วยกันพูดช่วยกันเอ่อทำคลิปเตะสังฆทานนะครับก็เคยทำไปแล้วนั้นหาสังฆทานไม่ได้นะ นั่นแหละครับพระอะไรมีอารมณ์โกรธขนาดนั้นนะครับ <laughs> ผู้มาบวชคือบรรพชิต จากคฤหัสถ์มาเป็นบรรพชิต บรรพชิตคือผู้ที่ขัดเกลากิเลสนะครับ <laughs> ทำไมไปแสดงอาการอย่างนั้น ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะเจ้าอาวาสวัดนั้นนะครับผมเคยเห็นเจ้าอาวาส หลายวัดนะครับเคยเห็นนะบางทีด่าญาติโยมไม่พอจงพอใจทำบุญน้อยเวลานั่งสวดศพทำบุญน้อยนะครับเปิดซองดูไม่พอใจนะครับเอาซองนี้ทิ้งเดินลงจากที่สวดไปเลยนะครับผมเห็นบ่อยๆมากเลยนะเนี่ยทำให้ชาวพุทธเราถึงเอื่อมละอาไปเปลี่ยนศาสนา พอคน ชาวพุทธไปเปลี่ยนศาสนาแล้วพอเขาไม่เข้าใจนะครับเขาไม่เคยเจอภิกษุที่แท้จริงก็จึงไปเปลี่ยนศาสนาพอเปลี่ยนศาสนาแทนที่จะโทษตัวเองไปโทษคนต่างศาสนาหาว่าหาว่าคนต่างศาสนาทำลายพุทธนะครับนะ เนี่ยเหมือนองคุลิมานน้อยนะครับไปเที่ยวพาดพิงศาสนาอื่นเราไม่ต้องไปว่าศาสนาเขานะครับเขาก็มีหน้าที่สอนของเขาเขาก็สอนไปก็เผยแพร่ไปเราก็มีหน้าที่ของเราเผยแพร่ไปแต่เราหาผู้รู้ที่จริงๆมาเผยแพร่ไม่ได้นะครับ มีคอมเมนต์นะครับอ่านนะครับคุณโชคช่วยดูเรื่อง อะไรครับเรื่องวัดที่ทำรูปปั้นกระทะทองแดงรูปโครงกระดูกยกมือไหว้ขอบริจาคได้เยอะๆนั่นคือกลอุบายนะครับของของวัดต่างๆที่เขาทำกันเห็นหลายวัดนะครับหลายวัดนะ เราก็เท่าแต่ดูไปพูดไม่ได้นะครับเมื่อเข้าไปวัดไปแล้วอย่าไปพูดอะไรมากผมก็เคยไปพูดนะครับ เย็บก็ไปหน่อยๆพูดหน่อยๆเรื่องธรรมะนะครับสุดท้ายสั่งว่า ไอ้โชคไอ้ลุงโชคมึงอย่ามาเข้าวัดห้ามเข้าวัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราต้องรู้จักกาลเทศะในการพูดนะครับ มีเห็นเยอะแยะนะครับทำรูปเป็นนรกขู่นะเอานรกขู่เอานรกขู่แล้วขายสวรรค์นะครับทำให้คนกลัวนรกแล้วก็ซื้อสวรรค์นะครับนั่นคือกลอุบายนะถามว่าได้ธรรมะไหมได้ความรู้ไหมก็ไม่ได้อะไรเลยเจอพิธีกรรมเจอสิ่งต่างๆนะครับ ขอบคุณนะครับตอนนี้ยังมี เอฟ ซี ที่ดูผมเก้าสิบกว่าคนเกือบร้อยโอ้ถือว่าเยอะนะครับนะเยอะผมไม่เคยไลฟ์สดแล้วก็คนดูผมถึงขนาดนี้นะครับผมโอ้ยคนของคนอื่นก็ดูเป็นหมื่นเป็นเป็นหมื่นหลายหมื่นครับไอ้นั้นเขาดังนะครับเขาดังสำหรับผมนี่เป็นช่องธรรมดาช่องเล็กๆเป็นคนชราคนหนึ่งนะครับที่มี คนเข้ามาดูนะครับแต่ก็เข้ามาดูช่องผมผมว่าให้ปัญญาให้ความรู้นะครับนะ จะได้เกิดปัญญานะครับไอ้ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับก็พอตอบได้ในบางสิ่งบางอย่างบางข้อถ้าให้ละเอียดยิบนะครับก็ไปถามอาจารย์เบียร์ก็ได้ถามท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เหลือดีนะครับถามอาจารย์สุจินต์สุวรรณเขตหรืออาจารย์คำปันอักษรวิไลก็เก่งนะครับนี่ก็เก่งพระไตรปิฎกนี่ก็แม่นยำมากๆเลยนะ มีคอมเมนต์อีกไหมอ๋อมีนะครับมีไม่ได้อ่านนะครับเลื่อนก่อน พระอย่างที่คุณน้าพูดในกรุงเทพหาทำยาหยอดตายาก มันก็มีนะมันก็มีอยู่ หนึ่งแต่แต่ผมบอกแล้วท่านอาจจะไม่ไม่เชื่ออีกเพราะว่าเขาก็มองภาพลักษณ์ไม่ดีนะครับเขาพยายามใส่ร้ายเหมือนกันนะครับสันติอโศกนะครับ มีนะอยู่ที่ที่ไหนก็จำไม่ได้ผมไปแล้วนะครับนะไม่รับเงินรับทองเช่นกันพระฉันมังสวิรัติวันละมื้อเออแล้วก็กุฏิอยู่เรียบง่ายนะครับเป็นคล้ายๆกับขนำอ่ะแล้วก็มีจีวรกั้นรอบข้างไม่ได้หรูหราอะไรนะครับแล้วก็พระก็สอนแต่ทำไม่รับเงินรับทองทุกกรณีอ่า ทุกกรณีนะครับอยู่ที่อะไรสันติอโศกอยู่ที่ไหนผมจำไม่ได้นะครับเป็นของโพธิรักษ์นะครับแต่ว่าโพธิรักษ์บางคนไม่เข้าใจอาจจะมองเขาว่า เป็นพระที่นอกลัทธิอะไรนะประมาณนั้นนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับพอปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับสันติอโศกนะผม อีกอย่างนึงผมไม่ได้เป็นสาวกใครนะครับผมบอกแล้วว่าผมศึกษา ทุกอาจารย์ที่ผมมั่นใจแล้วว่าเขาคือใช่นะครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับมันไม่เลื่อนนะ อ่า ปักแสง เอาบนครับนี่หมายความว่า อืม เอฟ ซี พึงเป็นร้อยถือว่าเยอะแล้วครับคุณโชคเออเนี่ยผมก็นั่งตกตะลึงตัวเองนะครับคนดูผมก็เกือบร้อยหรือร้อยกว่าตอนนี้ก็เหลือแปดสิบกว่าคนนะครับก็ ยากนะครับที่ว่าไลฟ์สดจะมีคนดูผมถึงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าการไลฟ์สดแล้วเราจะมีรายได้อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ ถ้ามีผลพลอยได้เราก็เอาแต่ถ้าว่าไม่มีเอ่อไม่ได้ก็ไม่ได้แสวงหาอะไรนะครับความประสงค์ของผมก็แค่ ให้ท่านที่ฟังผมเข้าใจในคำสอนของพระศาสดาเท่านั้นผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ผมก็เสี่ยงมากกับในการพูดธรรมะนะครับเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วนะบางคนเห็นไหมสาวกของท่านอาจารย์คึกฤทธิ์บางคนไม่กล้าเผยหน้าไม่กล้าเผยตัวตนนะครับเป็นรูปโปรไฟล์ที่แขวงทั้งนั้น แต่มาเผยแพร่คำสอนของพระศาสดาเพราะอะไรครับเพราะมารมันเยอะนะครับมารมันเยอะ นะอันนี้ผมก็กล้าสุดๆแล้วนะครับเห็นอาจารย์เบียร์ออกมาตัวเองถึงได้เข้ามาสมทบแต่ผมไม่เก่งเหมือนอาจารย์เบียร์นะครับผมไม่แตกฉานเหมือนอาจารย์เบียร์แต่พอมีความรู้บ้างเพราะผมก็ไปอ่านพระไตรปิฎกแต่ผมจำไม่ได้นะครับหากผมจะโต้กับใครผมต้องพลิกตำราขึ้นมาอ่านนะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็อายุมากแล้วความจำก็อาจจะน้อย นะครับ คุณโชคเข้าไป ที่หน้าแรกแล้วกดสามขีดขวามือบนแล้วกดไปที่ ยอดคงเหลือจะทราบว่าได้เงินมาเท่าไหร่เอาเลย ครับครับถ้าว่าก็เข้าไปดูนะครับอันนี้ก็ก็ไม่ได้ประสงค์ ตัวนั้นนะครับแต่ถ้ามีผลรายได้เราก็เอานะครับว่าผมเป็นคนวัยชราที่ไม่สามารถทำ รายได้อย่างอื่นได้นะครับเพราะว่าอายุก็มากแล้วนะครับจะไปเป็นลูกจ้างก็ไม่มีใครรับเลยนะครับนะครับหากมีรายได้เสริมมาเราก็เอานะครับเพราะเราก็ไม่ได้ไปคดโกงหรือไปหลอกลวงใครมานะครับแต่เป็นระบบของ TikTok นะครับยังไงนี่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะก็ขอบคุณนะครับที่ แนะนำมานะครับแต่ความประสงค์ของทางช่องผมผมต้องการสมทบกับผู้ที่เผยแพร่ธรรมะให้เขาได้เข้าใจนะครับให้ อย่าให้เขาตกอยู่ในความมืดบอดนะครับอย่าให้อย่าให้ชาวพุทธเราที่เอือมระอากับภิกษุนอกรีตไปเปลี่ยนศาสนานับถือศาสนาอื่นนะครับเป็นความ ผมคิดว่าสงสาร ชาวพุทธที่ไปเปลี่ยนศาสนามากนะครับเพราะว่าเขาโชคดีที่เกิดมาเป็นชาวพุทธแต่ความโชคดีย่อมมีความโชคร้ายปะปนอยู่ เพราะว่าเขาเกิดมาไม่ได้พบผู้นำทางศาสนาพุทธที่แท้จริงเข้าไปวัดก็เจอแต่การเรี่ยไรบอกบุญด้วยการเรี่ยไรแล้วก็สอนผิดๆนะครับแล้วก็มีเงินมีทองมากมายแล้วก็ไปก่อเรื่องร้ายรายวันทำให้ ชาวพุทธเรานี้เอื่อมระอานะครับ ไม่มีคอมเมนต์เลยนะครับ พยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะจะไม่ให้ เอฟ ซี ผมที่เข้ามาแล้วมันจะเสียกำลังใจว่าเออทักทายแล้ว ก็คงว่าคุณอะไรครับคุณ คุณ ชนะจิตแล้วก็หรือว่าขณะจิตนะครับ บอกว่าเห็นด้วยนะครับเห็นด้วย ใช่ค่ะนะครับขอบคุณนะครับ ที่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าคำสอนของพระศาสดาคนมีปัญญาเท่านั้นที่จะเข้าใจนะครับในสมัยพุทธกาลก็พระพุทธองค์ก็เคยตรัสไว้ว่า คนมีปัญญาจะฟังคำสอนของพระศาสดาครั้งเดียวเข้าใจหากคนไร้ปัญญาแล้วจะแถ จะเถียงไม่หยุดนะครับ ในพระไตรปิฎกมีนะครับผมเคยอ่านนะครับสาธุ